สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ทีมงานสถานีคนอีสานนำพาทุกท่าน มาที่ท่าเรือประมงบริษัท พัฒนาการประมงปัตตานี หรือที่ชาวบ้านเรียก กันว่าท่าเรือน้ำลึก ที่แม่น้ำปัตตานีอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีครับ เรามาเวลา บ่าย 2 โมงครับ หรือ 14 นาฬิกานะครับ ก็จะเป็นสภาพตามที่เห็นนะครับ เรือประมงขนาดใหญ่ ส่วนมากก็จะออกไปหาปลานะครับ อีก 5 วัน เรือประมงขนาดใหญ่ก็จะกลับมานะครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้คือ เรือลากจูง จอมพลังนะครับ ไว้สำหรับลากจูง เรือประมงขนาดใหญ่ จาก ท่าเรือประมง เพื่อไปทะเลอ่าวไทยนะครับ แล้วก็ลากเรือประมงที่กลับจากทะเลอ่าวไทยมายังท่าเรือแห่งนี้นะครับ นี่ครับ เรือลากจูงจอมพลัง ตอนนี้มีเรือประมงขนาดใหญ่ ที่กลับจากหาปลา จอดอยู่ ตอนนี้ 4-5 ลำนะครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็นี่ครับ ขนาดใหญ่นี่ครับ เวลาจะออกไปหาปลาออกจากท่าเรือนะครับ ก็ต้องใช้เรือลากจูง เพราะว่า ขนาดเรือขนาดใหญ่นี่กินน้ำลึก แต่แม่น้ำ ปัตตานีนี่ไม่ลึกมากเพียงพอที่จะให้เดินใบพัดเองได้นะครับ ถ้าเดินใบพัดเองแล้วนี่ใบพัด อาจจะถูกดินหรือของแข็ง ที่อยู่ใต้น้ำปัตตานีนะครับ เสียหายได้ ใบพัดขนาดใหญ่นั้นทำจากทองเหลืองนะครับ หล่อมาอย่างดีนะครับ ถ้าโดนของแข็ง หักเสียหาย ไม่คุ้มนะครับ จึงต้องใช้เรือลากจูง ลากออกไปนะครับ เรือประมงขนาดใหญ่ครับ มีหลายลำนะครับท่านผู้ชมครับ โอกาสหน้าเราจะ ไป กับเรือลากจูงนะครับ เพื่อลากจูงเรือประมงออกไปทะเลอ่าวไทย หรือ ลากกลับจากทะเลอ่าวไทยมายังท่าเรือประมงนะครับ ท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มาถ่ายทำบันทึกวิดีโอให้เห็นบรรยากาศท่าเรือประมง เวลาบ่าย 2 โมงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ